ขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้รอดชีวิตในเกม Last Day on Earth กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Lucky สายฟรีสายขี้เกียจอีกเช่นเคย ภารกิจเดิมๆที่ผมทำนะครับก็คือการปล้นบ้านบอทนะครับผม วันนี้ก็โดนปล้นบ้านไป1ครั้งนะครับเราก็แกะรอยเท้าตามไปเจอบ้านบอท เท่าที่ผมไปดูใน YouTube นะครับบ้านหลังนี้ก็ ปืน 20 กว่ากระบอกนะครับ อยากจะพูดอะไรให้ฟังนะครับ ถึงผมจะปล้นมา นมนานแล้วเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังมีจังหวะในความผิดพลาดที่ต้องเอามาทำให้ดูนะครับ เอาไว้เตือนสติ คนที่มาสายปล้นด้วยนะครับผมคือจังหวะในการ วาง C4 นะครับ ด้วยความตื่นเต้นว่าเราจะเก็บ ปืนออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับจังหวะนี้นะครับผมวาง C4 ใส่กำแพงไป สลดใจไปพักหนึ่งครับเพราะว่า ยังไงก็ ไม่สามารถ วาง C4 ได้ถึง 6 ลูกแน่นอนนะครับต่อให้เราจะกินบัฟอาหารปลามาแล้วก็ตามนะครับ สรุปนะครับบ้านหลังนี้ผมก็คงจะได้เพียงแค่ ยาปฐมพยาบาลนะครับก็ได้ทำใจไว้กึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าความผิดพลาดแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับ เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าปืน 20 กว่ากระบอกเราคงจะทำอีเวนต์อะไรได้อีกหลายๆอีเวนต์เลยนะครับคงจะ ชิลไปอีกนานนะครับไม่ต้องไปค้นหาปืนอีกแล้วนะครับ แต่ในรอบนี้ก็เอาตามดวงแล้วกันนะครับผมก็มีโอกาสได้แค่นี้ต่อให้เจอบ้านหลังใหญ่ก็ตาม เตือนสายปล้นด้วยกันให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แบบไม่น่าให้เกิดเลยนะครับผม หลังจากจบจากการปล้นบ้านผมก็คงจะไม่ค่อยได้ไปวิ่งทำภารกิจ นักล่านะครับเพราะว่า ผม ได้เครื่องสกัดมา1เครื่องแล้วลองใช้ดูมันก็ ต้องใช้น้ำมันเยอะมากนะครับ สำหรับใครที่มีน้ำมันมากพอก็ตามสะดวกเลยนะครับแต่ว่าผมขอเก็บไว้ทำอีเวนต์ ต่างๆหรือว่าของรางวัลที่มันน่าสนใจมากกว่านี้แล้วกันนะครับ อาจจะเล่นบ้างเข้าไปเก็บบ้างแต่ไม่ได้ เล่นเต็มระบบเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ผมก็ยังเก็บ อีเวนต์ชุมชนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราตั้งเป้าว่าจะดัน ATV ของเราออกมาวิ่งนอกบ้านแล้วนะครับ ในรอบนี้ก็จะเป็น กระปุกเกียร์ ATV ชิ้นที่9แล้วนะครับที่ผมได้มานะครับก็เหลืออีกรอบหนึ่งผมก็จะเป็น10แล้วนะครับ สิ่งที่เหลือของ ATV ผมน่าจะเป็น แผ่นคาร์บอนนะครับก็คงจะยากเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนยิบจ้อยก็จะเป็นเฟืองและก็ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ แต่พวกนั้นก็ยัง พอมีทาง หาดันขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่แผ่นคาร์บอนสงสัยจะต้อง ย่อยปืนผสมไปด้วยนะครับ ถึงจะได้นะครับผม ก็วันนี้ก็มาพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ